สุดจะช้ำไล่ยำใจครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ3ออเดิร์ฟที่เสิร์ฟให้หน้าช่องครับก็เข้มมาแค่1ครับหลุดไปถึง2ตัวเลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ที่ตามหน้าช่องไปด้วยละกันนะครับแต่ว่าแนวทางนะครับที่เสิร์ฟไว้ในหมู่บ้านเสิร์ฟไว้ในครอบครัวครับบอกแล้วครับว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัว VIP รวมถึงชุดอัลบั้ม3ครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้มาครบเต็มระบบ full option กันไปเลยนะครับพี่ในครอบครัวและอยู่ในหมู่บ้านและตามไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่ทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับหรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่นะครับลองอ่านดูนิดนึงก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาแล้วกันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาละครับมาเดิมครับที่3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับคู่แรกวันนี้ครับพามาที่นอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับคู่ระหว่างด้าน SK บานครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านคริสเตียนซุนครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างคริสเตียนซุนได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องฟอร์มมันจริงๆเลยครับผมยังมองว่าคริสเตียนซุนครับวันนี้ยังดูดีกว่าครับแล้ววันนี้ครับ SK บานครับอาจจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าครับและเกมในบ้านพวกเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่ากำแพงวันนี้ครับเปิดมาให้ SK บานเนี่ยเป็นต่อข้างแรงเกินไปนะครับเป็นต่ออยู่ที่1ช่วงตัวครึ่งเลยไหลไปที่1ลูกครึ่งกับ2นะครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์ที่เปิดมาแล้วครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจวันนี้คริสเตียนซุนถ้าจะแพ้มองว่าไม่น่าเกิน1ประตูแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่คริสเตียนซุนได้เลยและคู่ที่2นะครับคู่ระหว่างด้านโรเซนบอร์กครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านออสโลครับก็คู่นี้ครับแนะนำเลยนะครับให้เลือกเชียร์พิจารณอย่างโรเซนบอร์กได้เลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับและเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ5เกมหลังนับเฉพาะในบ้านครับยังไม่แพ้ใครเลยครับแตกต่างด้านออสโลครับผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับและเกมเยือนด้วยพวกเขาเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีครับและกำแพงวันนี้เปิดให้โรเซนบอร์กครับเป็นต่อแค่1ช่วงตัวนะครับไหลไป1ช่วงตัวปอปาครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์ที่เปิดมานะครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจวันนี้โรเซนบอกเกมในบ้าน1ประตูมีให้ไปลุ้นประตูที่2ได้เลยครับและคู่สุดท้ายนะครับคู่ระหว่างด้านมันโม่ครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านฮักเคนครับคู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำเลยนะครับไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับแนะนำเลยมองบนเต็มเวลานะครับ2ช่วงตัวครึ่งครับการันตี3ประตูไม่เห็นอย่างแน่นอนครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนี้เป็นบอลเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ครับเจอกันมาที่ไรเนี่ยก็จบเกิน3มาลิตลอดครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ3ตัวนี้ใส่หนักๆที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ท่านใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ